สวัสดีครับพี่น้องเอาทุกท่านมาแล้วครับกับช่องสุพจน์ สาม พี Channel เหมือนเคยครับผมวันนี้ นำเสนอเมนูเลยไปไป แกงผักปังใส่จิ้นส้มหอยใส่แหนมก็ได้นะ เหมาะเหมาะครับเด้อกับข้าวแลงอยู่แต่ กินแล้วบรรยากาศกันไป เป็นสลืมสลือตื่นมาใส่กับข้าวนะเด้อ ไปหยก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  แกงผักปังครับกับข้าวนึ่งอุ่น อืม แล้วสดๆใหม่ๆเลยเด้ออืมอุ่นร้อนๆ อืมอ๋อ อืม สดน้ำหน่อย แกงผักปังเมียงๆเลย เหมาะเหมาะเหมาะ อืม หอมหอมมาก เน็ตแต่เน็ตแต่ อุ่นๆร้อนๆนะเข้ากับอุ่นๆร้อนๆ มา หาอย่างลำๆมากินด้วยกันครับ เน็ตเน็ตเน็ต อืม เผ็ดแดงส่วนหน่อย อื้อหือ อื้อหือส้มได้ใจ ช่วงนี้ผักปังกำลังออกดอก ออกดอกออกยอดครับไปไหนมาแล้ว แกงผักปังใส่แหนม เหมาะขนาดชื่นชมก็ได้ อืม หมดแต่เออ อืมเนาะ กำของกำ อื้อหือ มาเร็วเค็มเร็วไป ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมกันนะครับกับช่องสุพจน์ สาม พี Channel นะกินจะได้ให้ล้ำกินจะได้ให้ม่วนเนาะเดี๋ยววันนี้ก็ตัวอีก่อนขอขอตัวก่อนขอเจอกันใหม่โอกาสหน้าครับเดี๋ยวพอผมจะเอาเมนูเนาะเป็นกำลังใจผมเด้อกดไลค์กดแชร์ผมกัน เดี๋ยววันนี้ขอตัวละเดี๋ยวเจอกันใหม่นะสวัสดีครับ